เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่นากันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า พ่อแกตัดข้าวนะตัดยังไงฮะ ได้ข่าวว่า น้ำเยอะมากนะครับฝนตกอยู่ทั้งวันวันนี้ เดี๋ยวจะไปรถไฟฟ้ากันนะฮะ เดี๋ยวเราไปกัน นี่ครับผลงานที่ตัด จนขาวโพลนเลยนะฮะนี่ หลังจากมา กับรถจักรยานคู่ใจนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน บรรยากาศโอเคนะครับผมนี่ บรรยากาศก็ประมาณ บ่าย 2นะครับ โอ้ตัดซะจน เท่ากับราน้ำเลยนะฮะ ถ้าจะเห็นคือน้ำเยอะมากนะเนี่ย ตัดแต่ที่ตัดเพราะว่าทำให้ เวลาตัดเนี่ยข้าวมันจะขึ้นไวกว่าพวกหญ้าเนี่ยครับผมเพื่อให้ข้าวมันชนะ วัชพืชนะฮะเวลาเขาเติบโตมาทำให้ข้าวนั้นมันโตเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มเพื่อ เร่งนะฮะเร่งให้มันโตขึ้นอีก เท่ากับว่าคูณ2เลยฮะ ก็เหลือฝั่งนู้นจุดหนึ่ง พาเนยบอก ห้ามรวยเฮ้ย อ๋อ คือเจ้า จำไว้นี่ใจท่านค่ะ
เออพลิกมายกพลิกเลยเดินเอากัดทางหนู
อ๋อ
ยกพลิก ในกัดตีนมันโอ้ยลิ
ตุเจ้าไร ตุเจ้าเอง
เออเราจะจมมัน
ขนมมังกัดเต้
เดละ
กัดเอาเลยบ่
เอาลี่เนาะ
อ๋อโอ้ยสเบอร์เนี่ย
กัดอย่างนี้ได้เห็นสมาธิ
อ๋อ
เคยกูดำยืกัดมุนเสืออะไรขี้
อ๋อเลิกเฮ้ยนี่
เออเองก็เลยช่วยกี้โยสเมาเนาะ
อยู่สมออยู่สมอใจค่ะ
แต่
นี่โนเตรเนี่ยโนกระตึกเนี่ยตะเปกตะเปก
เราเชื่อจำไปกัดอนุรุตมงไปเลยเชื่อ
เจ้า
ยังน่าเม
ก็ อืออะอืออะหน่อย
โอ้ย
โมไฟ นี่ครับบรรยากาศ ประมาณบ่ายสอง ก็จะประมาณนี้ พอตัดแล้วปุ๊บพอใส่ปุ๋ยปุ๊บมันจะขึ้น เพื่อให้มันชนะพวกศัตรูพืชนะฮะที่มันอยู่ใต้เนี่ย
โอ้ยเมื่อข้างที่
ครับ
เขียว
เวลาเสร็จแล้วก็ตัดเสร็จจะเป็นประมาณนี้ฝั่งโน้นนะครับเขียวๆ เพราะข้าวมันจะขึ้นเร็วกว่าพวกวัชพืชเนี้ย นะครับ ตัดมันเท่ากับน้ำนะครับผมพอเวลาให้เวลามันโตขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ชนะพวก หญ้านะฮะพวกหญ้าพวกผักตบประตบตรงเนี้ย ก็ทั้งหมดนะครับตัดทั้งหมดเลย ตรงนี้น้ำลึกนะเข้าไม่ได้ เดี๋ยวรอให้มันน้ำลงสักหน่อยหนึ่ง น้ำสระเยอะมากครับเนี่ยฝนตก2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ปลาไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ได้ข่าวว่าปล่อยมาเยอะพอสมควรนะปลา กับสงกรานต์หน้าก็น่าจะได้หว่านแหจับปลาแล้วนะเนี่ย หลังจากตัดแล้วเมื่อสักครู่นะครับผม ผลงานก็จะประมาณนี้ นี่ก็ยังไม่เสร็จดีนะฮะ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มรินแล้ว น่าจะจบเป็นคลิปนี่แหละครับผม เดี๋ยวต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนะฮะ ฝนเริ่มมาแล้ว